สวัสดีครับ พบกับ Car of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ดูแลอย่างไร ให้รถมีสภาพดี หมดปัญหาความกังวลใจในการขับขี่ 1. เปลี่ยนถ่ายของเหลว การเปลี่ยนถ่ายของเหลวนั้น นับเป็นสิ่งสำคัญและเป็นเรื่องพื้นฐาน รายชื่อของเหลวที่ควรตรวจสอบมีดังนี้ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเบรก น้ำมันคลัตช์ น้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์ น้ำมันกระปุกพวงมาลัย น้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำ และอื่นๆเป็นต้น สำหรับรถยนต์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งหรือมือสอง คุณจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ของเหลวเหล่านี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่ เพราะบางคันอาจไม่ค่อยได้ถูกนำมาใช้งาน หรือของเหลวอาจหมดอายุการใช้งานไปแล้วก็เป็นได้ จึงต้องรีบเปลี่ยนเพื่อความสบายใจและความปลอดภัยของคุณเอง 2. สายพาน สายพาน timing หรือบางคนเรียกว่า สายพานราวลิ้น และสายพานหน้าเครื่อง ที่จะต้องทำการตรวจสอบเป็นประจำ เพราะระยะการใช้งานอยู่ระหว่าง 1 ถึง 1.5 แสนกิโลเมตร และหากสายพานราวลิ้นขาด กลไกของราวลิ้นยังคงทำงานอยู่ ขณะที่เครื่องยนต์ยังไม่หยุดทำงาน จะส่งผลทำให้วาล์วชนกับลูกสูบ จนเกิดความเสียหาย เช่น วาล์วไอดี ไอเสียคด หัก และลูกสูบแตกเสียหาย ดังนั้น ถ้าไม่อยากเสียค่าซ่อมรถ แนะนำว่าไม่ควรมองข้ามเป็นอันขาด 3. กรองอากาศ ไม่ว่าจะเป็นกรองเดิมหรือกรองเปลือย หากมีสภาพสกปรกมากเกินไป จะส่งผลให้ดูดอากาศเข้าไปได้ไม่เต็มที่ แอร์ไม่เย็น มีกลิ่นเหม็นอับ และถ้ามีจุดขาดหรือเสียหาย เมื่อเครื่องกรองอากาศทำงาน จะดูดอากาศเข้าไป ซึ่งอาจทำให้เศษฝุ่นและสิ่งสกปรกต่างๆ ผ่านเข้าไปในห้องเครื่องด้วย ซึ่งจะทำให้ห้องเครื่องเกิดปัญหา 4. แบตเตอรี่ แบตเตอรี่นั้นมี 2 ชนิด คือ แบตเตอรี่แห้ง และแบตเตอรี่เติมน้ำกลั่น การตรวจเช็คแบตเตอรี่เป็นสิ่งสำคัญ อย่าต้องรอให้แบตเตอรี่เกิดปัญหา รถยนต์สตาร์ทไม่ติด การดูแลรักษาแบตเตอรี่ ไม่ว่าแบตเตอรี่ชนิดใดก็ตาม ก็ควรมีการตรวจเช็คอย่างน้อย เดือนละ1ครั้ง ควรสังเกตสภาพคร่าวๆ เช่น บวมหรือเสียรูป แตกร้าว รอยรั่ว ความแน่นของขั้วแบต ซึ่งแบตเตอรี่โดยทั่วไปแล้ว มีระยะการใช้งานประมาณ 2-3 ปี ขอแนะนำว่าให้เขียนวันเริ่มใช้งานติดไว้บนแบตเตอรี่กันลืมจะดีกว่า เพื่อสะดวกต่อการดูแลและเปลี่ยนแบตเตอรี่ 5. ระบบเบรก เบรกคืออีกหนึ่งสิ่งที่คุณไม่ควรมองข้าม เพราะหากผิดพลาด เบรกเกิดปัญหาหยุดรถไม่ได้ หรือที่เรียกว่าเบรกแตก จะส่งผลอันตรายถึงขั้นบาดเจ็บ กระทั่งถึงชีวิตได้เลยทีเดียว ให้สังเกตโดยการทดลองขับ เมื่อพบอาการผิดปกติ ควรตรวจเช็คทันที มีวิธีการดูแลดังนี้ ถ่ายน้ำมันเบรกปีละ1ครั้ง เช็คผ้าเบรก จานเบรก ท่อน้ำมัน และสายอ่อนเบรกอย่างสม่ำเสมอ เพียงเท่านี้ ปัญหาเบรกแตกก็จะหมดไป 6. ท่อยาง ท่อเชื่อมต่างๆ ท่อทางเดินต่างๆในห้องเครื่อง ควรมีการตรวจสอบว่ามีบริเวณไหนผิดปกติ และท่อเชื่อมต่างๆ มีสภาพดีพร้อมใช้งานหรือไม่ เช่น การรั่วหรือซึม จากที่กล่าวไปข้างต้นนั้น คุณจะพบว่า การดูแลและตรวจสอบสภาพรถยนต์อย่างสม่ำเสมอนั้น จะช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มความปลอดภัยให้ตัวคุณเอง อีกทั้งยังช่วยลดการเกิดปัญหารถเสีย ที่อาจทำให้คุณเสียค่าซ่อมจุกจิกจำนวนมาก และหากคุณต้องการขายรถของคุณให้เป็นรถมือสองแล้ว การดูแลสภาพรถตลอดการใช้งานนี้เอง จะทำให้รถคุณอยู่ในสภาพดี น่าใช้งาน เมื่อนำรถไปขายเป็นมือสอง ก็จะขายได้ราคาดีอีกด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ดูแลอย่างไร ให้รถมีสภาพดี หมดปัญหาความกังวลใจในการขับขี่ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ